มีใครในที่นี้เคยไปดูดวงแล้วถูกหมอดูทักจนจะต้องอึ้งบ้างไหม พลอยจะเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาเร็วๆนี้ให้ฟังเลยนะ เพิ่งจะไปดูดวงกับหมอดูที่สุพรรณบุรีมานะคะ เป็นหมอดูที่ค่อนข้างที่จะดัง ไปดูดวงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะ คือต้องบอกตอนแรกเลยว่า ไม่ได้ตั้งใจจะไปดู แต่ว่าแฟนอะเคยไปดูดวงกับเขา พอหลังจากกลับมาจากหมอดูคนเนี้ย เขาได้ออเดอร์การค้าขายอะที่ดีขึ้นแบบที่ไม่เคย ไม่เคยคิดว่าจะได้มาก่อนดีกว่า แล้วเขาก็เลยกระตือรือร้นอยากจะให้เราอะไป เพราะว่าช่วงเนี้ยเราอะว่างงาน คือเราเพิ่งออกจากงานนะทุกคน เราจะต้องโทรไปจองคิวกับเขาก่อนนะคะ ว่าเออสมมติว่าจะไปวันเสาร์ใช่ไหม วันเสาร์มีคิวไหมอะไรอย่างเงี้ย พอไปถึงพลอยก็ไปเอาคิวที่จองเอาไว้อะค่ะ พลอยได้คิวที่ห้าก็ต้นๆเลย จนเก้าโมงอะค่ะ เขามีพิธีแบบพิธีเปิดกรรมอะทุกคน เป็นการสวดมนต์ก็เป็นการเปิดกรรม พอเก้าโมงครึ่งใช่ปะ เขาก็เรียกรวมตัวเลย ไปนั่งรวมกัน เปิดกรรม ท่องตามเขาอะนะคะ เปิดกรรมเสร็จปุ๊บทักขึ้นมา ในที่เนี้ย มีใครญาติเพิ่งเสียไปบ้าง เราก็รอ เพราะว่าจริงๆแล้วอะญาติพลอยอะ ย่าอะค่ะ เพิ่งจะเสียไปเมื่อประมาณสามเดือนที่แล้ว ย่าที่เลี้ยงพลอยมาเลยอะนะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้ว ย่าที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับย่าที่ <laughs> งงไหม ย่าที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับย่าที่เลี้ยงพลอยมา เป็นญาติกัน ก็เสีย คือเสียหลังจากกันประมาณสามเดือน แล้วก็นิ่งๆไว้ก่อนดูว่ามีมีใครยกไหม ไม่มีใครยก พลอยก็เลยยกมือขึ้นมาแบบ ย่าหนูเพิ่งเสียค่ะ ต่อมาเขาก็ทักขึ้นอีก ใครในที่เนี้ย ญาติเพิ่งแบบ อย่างนี้บ้าง ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างซึ่งเราก็ตกใจ แต่ว่าไม่นานเลยนะ พอเขาทักขึ้นมา ก็มีคนยกมือขึ้นมาจริงๆทุกคน เนี่ยญาติผมเอง เขาบอกชื่อนามสกุลไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม พ่อหมอก็บอกว่า เออ เนี่ย มันมายืนถือบ่วงอยู่ตรงเนี้ย สักพักหนึ่งเขาก็ทักขึ้นมาอีกว่า แล้วใครมันเอาฟันคนตายมา เราก็งงเลย เฮ้ย เฮ้ย ฟันคนเสียชีวิตอะ พกมาเหรออะไรอย่างเงี้ย มีคนพกมาจริง คนที่นั่งข้างหลัง ก็เลยแยกย้ายไปแบบ ไป ไปรอดูดวงตามคิวอะไรอย่างเงี้ยพอถึงคิวเราปุ๊บใช่ปะ เราก็เข้าไปนั่งเลย พอเข้าไปนั่งปุ๊บเขาก็แบบ ให้ ให้แบมืออย่างเงี้ย เขาก็เอามือมาทาบเราสองคนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ทักขึ้นมาว่า มองหน้าเรานะ แล้วเขาก็ทักขึ้นมาอีกว่าไปไหว้หลวงพ่อโสธรครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ เราก็ คือกำลังประมวลผล แล้วเขาก็พูดต่อว่า ห้าปีแล้วใช่ไหม พอเขาพูดว่าห้าปีอ่ะ เหมือนเรา flashback อ่ะ เฮ้ย จริงๆว่ะ เราไปมาห้าปีแล้วจริงๆ ไปไหว้ขอพร ไปบนดีกว่า ไปบนเนี่ยแหละ ขอที่ฝึกงาน คือตอนนั้นอยากไปฝึกงานที่นี่มาก แต่ว่าโอกาสมันยากมาก แล้วเราไปขอ จะเอาไข่มาถวายเท่านี้เท่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วได้จริงๆทุกคน หลวงพ่อโสธรนะ ศักดิ์สิทธิ์มาก แต่เราก็ไปแก้บนเรียบร้อยแล้วนะ คือมันผ่านมาได้ไม่นานแล้วเราก็ไปแก้เลยอะ หมอดูก็เลยถามว่า ไปแก้อะ ไปแก้ไข่มากี่ฟอง ท่านยังไม่ได้รับนะ ไอ้ไข่ที่เราไปแก้อะ เนี่ย ชีวิตมันถึงติดขัดอยู่อย่างเงี้ย เฮ้ย เราก็ตกใจเลย คือวันนั้นอะ วันที่เราไปแก้บนอะ คนมันเยอะมาก อย่างที่รู้อะ วัดหลวงพ่อโสธรคนเยอะมาก เราไปแก้จริง แต่ว่าในระหว่างนั้นอะ คือคนอะเดินตัดหน้ากันไปตัดหน้ากันมา เราเกิดความหงุดหงิดในใจอะ แล้วจิตเราอะไม่นิ่ง ตอนที่เราไปแก้อะ แบบเหมือนกับเรากำลังพูดกับท่าน เรากำลังสื่อสารกับท่านอยู่ แต่ว่าเหมือนเราวอกแวกอะ บอกเออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูส่งให้ แล้วเขาก็ทักอีกว่า จะไปลาวเมื่อไหร่อะ แล้วก็ เราก็บอกว่า อุ๊ย เราไม่ได้จะไปลาวนะ แต่แฟนก็สะกิดว่า บอกว่า เอ้ย เราอะชอบชวนแฟนอะไปลาวบ่อยๆ คือเราเป็นคนชอบประเทศลาวมาก อยากไปมาก แต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะทุกคน เพราะว่าเงินไม่มีอะนะ ไม่มีตังค์อะ แล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะทุกคน เออ แล้วจนเราลืมไปแล้วอะ เขาบอกว่าไปได้นะ ไปได้เลย เหมือนประมาณว่าไปแล้วจะดีอะ พูดประมาณนี้นะ แต่จำคำพูดไม่ได้ เป็นคนขี้ลืม แล้วเขาก็ถามว่า อยากจะขายอะไรอะ หืม เราก็ตกใจอีก เพราะว่าจริงๆเราอะจะ เรามีความคิดอยากจะขายของมาก แล้วเราก็กำลังศึกษาแล้วด้วยว่า คือเรากำลังอยู่ในกระบวนการดำเนินการอะว่าเราจะขายอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตกใจเลยนะ พูดจริงๆ มันจะขายอะไร พูดมา อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกเขาไปว่า เออ เราจะ อยากจะทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ อืม เหมือนรับเรื่องอะ <chuckles> อืม เราก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่คือที่ตกใจคือรู้ได้ไงวะ และอีกอย่างคือเพิ่งเล่าให้แฟนฟังเมื่อเช้าเลย ตอนในระหว่างที่ขับรถไปอะ ว่าเออ เราอยากจะทำอันนี้นะ อยากจะขายอย่างนี้ อยากจะทำอย่างนี้ เฮ้ย ทำไมเขาถึงรู้ได้ขนาดเนี้ย เราก็บอกก่อนว่า เออ เนี่ย ตอนเนี้ยตกงานอยู่นะ เขาก็เลยดูให้ บอกว่า เฮ้ย มึงไม่ได้ตกงานนะ มึงแค่ไม่ไปทำงาน <chuckles> ซึ่งถามว่าจริงไหม มันก็ มันก็คงจริง <chuckles> มันก็จริงนะทุกคน เราแค่ไม่ไป แล้วเขาก็ทักเรื่องเงินเดือนเรา คือเงินเดือนมันค่อนข้างที่จะเซนซิทิฟมาก เขาก็ทักขึ้นมาเลยว่า เงินเดือนมึงอะเท่าไหร่ พูดตัวเลขขึ้นมา จนเราตกใจว่า เฮ้ย คือเดาอะก็ไม่น่าจะถูก ถึงต่อให้เดาอะไม่น่าจะใกล้เคียงขนาดนี้ ค่อนข้างตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์ เนี่ยแหละ ก็ประมาณหลักๆอะก็คือเรื่องงานเนี่ยแหละ แบบว่าทำจนรู้ทุกอย่างไปหมดแล้ว ชินไปแล้ว ออกมาทำไม มันแบบอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่า อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหางานให้ แล้วเขาก็เอาเหมือนเป็นนิ้ว เป็นแบบแท่งนิ้วอะ มาเขียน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 ที่มือเราเว้ย บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวกูหางานให้ เออ ค่อนข้างที่จะแม่นมากๆ แม่นจนแบบช็อก เหมือนตาเห็นน่ะ เอาเป็นว่านะ หลายๆเรื่องอะที่ทักมามันมีเยอะมากกว่านี้ ประเมินความแม่นนะ คือ สิบเต็มสิบนะ เผลอๆอาจจะ สิบเอ็ด เต็มสิบเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าแม่นเกิน คือเรื่องบางเรื่องอะเราลืมไปแล้วอะ แต่เขารู้ได้ยังไง เพราะไม่รู้ว่ากับคนอื่นเขาเป็นยังไงนะ แต่กับพลอยอะเขาไม่ได้ชี้แนวทางขนาดนั้น แต่เขาบอกแค่ว่า เออ เดี๋ยวกูช่วย นับจากวันนี้นะคะ พลอยจะรอดูว่า ไอ้สิ่งที่เขาบอกว่า เดี๋ยวกูช่วยเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อยากให้ทุกคนลองไปหามูกันดูนะทุกคน เพราะว่าบางทีอะ บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราไปพลาดตรงไหน หรือมันอาจจะเป็นกรรมที่เราแบบลืมไปแล้วอะ ในอย่างเคสของพลอยอะ คือไปบ่นแล้ว แต่เหมือนกับว่าจิตเราไม่นิ่งอะทำให้แบบของที่เราไปแก้เราส่งไปไม่ถึงท่านอะ ต้องลองไปดูกันนะทุกคน ไม่เสียหาย ค่าครูแล้วแต่ศรัทธา ไม่เรียกเก็บ ไม่อะไรเลยสักอย่าง แล้วยังให้น้ำมนต์กลับมาอีกนะ รู้สึกว่าเป็นพ่อหมอที่จริงใจ ในตลอดระยะเวลาที่ดูดวงมา จนถึงทุกวันเนี่ย เรารู้สึกว่าคนเนี้ย แม่นที่สุดเท่าที่เคยดูมาเลยอะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ แม่นอะเพราะว่า เรื่องบางเรื่องเราไม่เล่าให้ใครฟังมาก่อนเลย รวมถึงแม้กระทั่งแฟนเราที่ไปด้วยกัน ก็ไม่รู้ เพิ่งจะมารู้วันเนี้ย <laughs> คือไม่เคยเจอ ใครที่แบบ โชะโชะโชะอย่างเงี้ย ไม่มีนะ หาไม่ได้นะ คืออาจจะหาได้ก็ได้ แต่ว่า ยังไม่เคยเจอไง เนี่ยเพิ่งเคยเจอแล้วก็ Amazing Thailand อะว่าแบบ เฮ้ย ใช่หรอ ลองไปดูกันนะทุกคน แล้วจะไม่ผิดหวัง แน่นอน